ขอเจริญพร อาตมาขอถามสองข้อ ข้อที่หนึ่ง หินอุกกาบาตเนี่ยศิลปากรต้องเป็นผู้รับผิดชอบไหมหินอุกกาบาต ปกติอยู่ดินเนี่ย ศิลปากรรับผิดชอบแต่มาจากของฟ้าเนี่ยถือว่าจะต้องแจ้งกรมศิลปากรหรือไม่ประการที่สอง เมื่อเช่นศาลาหลังนี้เนี่ย กรมศิลปากรทะเบียนแล้วกรณีว่าเจ้าอาวาสทะลือโดยไม่ได้บอกเนี่ยมีโทษอย่างไรบ้างขอเจริญพร
ข้อหนึ่งหินอุกกาบาตต้องแจ้งนักธรณีวิทยาเลยครับไม่เกี่ยวกับกรมศิลปากรครับวัตถุที่ตกมาจากฟ้าวัตถุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก้อนหินดินทราย ที่ไม่ได้ถูก การกระทำจากมนุษย์ เป็นวัตถุธรรมชาติครับแต่ถ้าก้อนหินนั้นถูกนำไปใช้ เปลี่ยนรูปแบบของมันไปกระเทาะมันมาเป็นขวานหินไปใช้มันมาทำเป็นเครื่องมือ ซึ่งมีหลักฐานของมนุษย์ทำกับวัตถุชิ้นนั้นอยู่ถือว่าเป็นวัตถุที่เป็นวัตถุโบราณครับ แล้วอีกอันนึงเดี๋ยวเมื่อกี้ผมฟังไม่ชัดขออีกทีนึงนะครับอีกข้อหนึ่งครับ
กรณีว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยหลังกุฏิหลังศาลาหลังเนี้ย กรมศิลปากรลงทะเบียนไว้แล้วขึ้นทะเบียนไว้แล้ว แต่ว่าเจ้าอาวาสไม่ได้สนใจหรือเปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยจะต้องไปโทษอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับคดีความ
ต้องแจ้งความตำรวจ แจ้งความตำรวจก่อนเพราะว่าถ้าขึ้นทะเบียนแล้วนะครับขึ้นทะเบียนแล้ว แล้วหรือทำลายโบราณวัดโบราณสถานนั้น มีความผิดครับมีความผิดทั้งจำและปรับเพราะว่าถือเป็นการทำลาย โบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนที่และต้องประกาศในราชกิจจานะครับ ผู้เชี่ยวชาญของกรมศิลปากรเข้ามา ดูว่ามันมันมีเอกสารยืนยันว่า มันถูกขึ้นทะเบียนแล้วจริงนะถูกทำลายไปแล้วนะอย่างเงี้ยครับเป็น เป็นขั้นตอนนะครับแต่ถามว่าผิดไหมผิดครับ
โยมพิธีกรเดี๋ยวจะขออาตมาสอบถามนิดนึง คือในส่วนของในการอนุรักษ์ โบราณวัตถุสถานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี คือเป็นการที่จะลงบันทึกประจำ ลงบันทึกเก็บไว้ว่าสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นของโบราณสถาน แต่ถ้าสอบถามว่า ในกรณีว่าถ้าบันทึกแล้วแล้วให้วัดเก็บเป็นผู้เป็นผู้จัดเก็บ และกรณีที่ว่าอย่างเงี้ยกลายเป็นผลักภาระให้กับทางวัดหรือเปล่า ให้เป็นการผลักภาระให้กับทางวัดเป็นผู้เก็บ แล้วเกิดในกรณีเสียหายสูญหาย ไฟไหม้ โจรขโมยเนี่ยวัดจะต้องรับผิดชอบไหมเจ้าวาดจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบหรือเปล่าเจริญพร
ก็ถ้าวัตถุนั้นนะครับถูกขึ้นทะเบียนไว้แล้ว ถ้าเกิดการสูญหายเกิดเกิดความเสียหายทางวัดต้องรับผิดชอบครับ ต้องรับผิดชอบในทางกฎหมายเลยครับฉะนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้า ถ้ามันถูกขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันจะต้องมีสถานที่เก็บที่ที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับทั้งการโจรกรรมแล้วก็ แล้วก็อัคคีภัยอะไรทั้งหลายครับแต่ถ้ามันเกิดจากเหตุความสุดวิสัยจริงๆเนี่ยอย่างเช่นไฟฟ้าลัดวงจรเผาไป เอ่อ เท่าที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเจอได้ยินเคสแบบนี้นะครับแต่ว่าทางกรมศิลปากรเองอ่ะเขาก็จะมีเจ้าที่นิติกรเข้ามาดำเนินการจัดการเรื่องแบบนี้ครับให้ว่า เหตุผลความสำคัญมันคืออะไร นะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นการยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมติว่าวัดนี้มีโบราณสถานเป็นเป็นเจดีย์เอ้เป็นกระถางเป็น วัตถุที่เป็นกระเบื้องเคลือบดินเผาระยะอายุเป็นพันปีและมีการ มาสำรวจแล้วจดบันทึกแล้ว วันดีคืนดีแมวไปกิ้งเตะล้มกระถางแตกเจ้าวาดติดคุกหรือเปล่า เนี่ยปัญหาว่า
โอ้ไม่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 ถึงขนาดนั้นนะครับแค่แค่แจ้งแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของกรมศิลป์ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อ้าว
แล้วก็เจ้าที่เขาจะส่งมาดูประเมินว่ามันมากน้อยแค่ไหนก็แค่ซ่อมใหม่เท่านั้นแหละครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าแมวไม่ได้แมวไม่ได้ไปเตะล้มแต่ตกแตกมีการโจรขโมยงัดหรือเหตุการณ์อัคคีภัยเกิดขึ้นมาทรัพย์สินส่วนเนี้ยมีการจังหวะที่ไฟกำลังลุกอย่างเช่นวัดวัดเวรุกำลังเกิดขึ้นเนี่ย แล้วมีโบราณสถานอยู่ในนั้นแล้วมีผู้มีจิตศรัทธา ช่วยวัดไปช่วยกันย้ายของเลยปึ๊บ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 ออกมากลายเป็นโบราณสถานชิ้นบางส่วนได้หายไปในจังหวะนั้นน่ะ ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
เอ่อถามว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันไม่ได้ตกอยู่ที่ใครแล้วครับมันอยู่ความผิดของใคร มากกว่าใครออกไปอ่ะ คนคนที่มาย้ายออกไปนั่นนะคือความผิดถามความความรับผิดชอบจริงๆอ่ะมันไม่ได้อยู่ว่ามันเป็นสมบัติของใครมันเป็นสมบัติส่วนรวมอย่างวัดอ่ะก็จริงแต่ว่าสมบัติ วัดอ่ะเป็นเป็นเหมือนนิเอ่อ นิติบุคคลนะครับเจ้าวาดเองไม่ได้เป็นเจ้าของวัด ในทางกฎหมายอ่ะนะครับผมผมผมรู้แค่ว่าวัดเนี่ย เป็นเป็นเหมือนห้างร้านบริษัทเอาง่ายๆนะครับมันเป็นสมบัติส่วนรวมอ่ะ เพราะนั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แจ้งความตำรวจไปเลยครับที่เหลือตำรวจจะหาพยาน แล้วก็ไปดูว่าใครเป็นคนเอาไป ใครเป็นความผิดเจ้าวาดรู้เห็นด้วยหรือเปล่า อ่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึง แต่คนที่เอาไปเอาผิดนะครับผิดผิดแน่แต่ถามว่าเกิดอัคคีภัยเนี่ยมันเหตุสุดวิสัยก็ต้องสืบสวนกันไปตามกระบวนการของตำรวจ ครับ